สวัสดีค่ะ หลายๆท่านคงจะรู้จักจังหวัดตรังในฐานะของเมืองหมูย่าง ต้นกำเนิดยางพาราทะเลวิวา แต่วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับด้านที่ยังไม่ค่อยมีคนทราบ ด้านเกี่ยวกับข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือทะเลวิข้าวเบายอดม่วง
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองจากจังหวัดตรัง ที่เมื่ออ่อนจะยังมีสีเขียวขจี พอเติบโตเต็มที่ก็กลายเป็นสีม่วงแดงสวยจึ้ง ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ แต่ข้าวเบายอดม่วงเนี่ยยังอัดแน่นไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอีกมากมาย
เราก็ได้เห็นว่าวัตถุดิบท้องถิ่นคุณภาพดีๆ แบบนี้ ไม่ควรถูกจำกัดอยู่แค่ในจานข้าว แต่เมื่อพูดถึงการแปรรูปข้าวแล้ว ก็จะมีแต่ข้าวเกรียบ ข้าวตัง หรือข้าวแต๋น
เบื่อแล้วอะทำไมเราไม่ทำอย่างอื่นบ้างอย่างคุกกี้อะไรเงี้ย
พวกเราจึงได้มีการนำองค์ความรู้มาผสานกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และยังมีสูตรลับเฉพาะสุดพิเศษ จึงได้มาเป็น
The mauve Morning Bowl คุกกี้ซีเรียลจากข้าวเบายอดม่วง ของว่างใหม่ที่พัฒนาจากศาสตร์แห่งสุขภาพ มาบวกเข้ากับศาสตร์แห่งนวัตกรรมอาหาร ด้วยแนวคิด Future Food และแนวทาง BCG Model เราเริ่มจากการนำข้าวเบายอดม่วงมาผ่านกระบวนการจนกลายเป็นแป้งข้าว ผสมผสานกับธัญพืชหลากหลายชนิด แล้วอบให้กรอบพอดีคำ ทานคู่กับนมในมื้อเช้า และที่พิเศษไปกว่านั้น เราไม่ใช้น้ำตาลขัดสี แต่เลือกใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย จากธรรมชาติ มีดัชนีน้ำตาลต่ำ แคลอรี่น้อย กินแล้วไม่รู้สึกผิด คุกกี้ชามนี้ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ยังมีใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มนาน ลดการกินจุกจิก ดีต่อระบบขับถ่าย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย จะเป็นสาย healthy หรือสายหวานก็อร่อยได้อย่างมั่นใจ
แนวคิดของเราก็ยังสอดคล้องกับ BCG Model B Bio ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น C Circular แปรรูปข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่า G Green ผลิตแบบรักโลกและดีต่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์ของเราก็ยังคงสอดคล้องกับหลักของ Sustainable Development Goals หรือ SDGs ขององค์การสหประชาชาติ ในข้อที่ 3 8 และ 12 Good Health and Well-being สุขภาพดีได้ทุกช่วงวัย Decent Work and Economic Growth สร้างงานส่งเสริมเศรษฐกิจจากฐานรากวิสาหกิจชุมชน และ Responsible Consumption and Productions ผลิตและบริโภคอย่างยั่งยืน
เพราะเราเชื่อว่าข้าวไม่ใช่แค่เมล็ดข้าวในจาน แต่มันคือความหวัง ความภาคภูมิใจ และอนาคตของชาวนาไทย เราจึงอยากนำข้าวท้องถิ่นที่มีคุณค่า มาเพิ่มมูลค่าสู่ของว่างที่เข้าถึงง่าย อร่อย และดีต่อสุขภาพ โดยใช้ความรู้มาพัฒนาสินค้า สร้างโอกาส สร้างรายได้ และต่อยอดสู่การเกษตรอย่างยั่งยืน
เพราะในคุกกี้ซีเรียลชามนี้ คุณจะได้ทั้งสุขภาพที่ดี ได้ทั้งอร่อย และยังได้สนับสนุนคนในชุมชนไปพร้อมๆกันอีกด้วยนะคะ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากของดีเมืองตรัง จาก local สู่เลอค่า เริ่มต้นเช้าวันใหม่ไปด้วยกันกับ The Mauve Morning Bowl คุกกี้ซีเรียลจากข้าวเบายอดม่วง พวกเรานักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง ขอบคุณค่ะ